มือ มือ มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือ มือ มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ
อีกครั้งนะคะเด็กๆ
มือ มือ มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือ มือ มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะครูทัศน์ค่ะ
ครูแหม่มค่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปสุดท้ายของวันที่ 5 นะคะ วันศุกร์แล้วนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้หน่วยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เกี่ยวกับอวัยวะและการดูแลรักษานะคะ สำหรับวันนี้หน่วยการเรียนรู้ย่อยนะคะ หน้าที่และการดูแลรักษามือและเท้าของเรานะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูกันนะคะ ว่าหน้าที่ของมือ ทำหน้าที่อะไรนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มือของเราทำหน้าที่อะไรคะครูแหม่ม
ค่ะ มือของเรานะคะใช้หยิบจับนะคะสิ่งของหรือแสดงท่าทางนะคะ ตามอารมณ์ของเราได้
มือมีไว้หยิบจับสิ่งของและถือสิ่งของต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะคะ เห็นไหมอันนี้คือหน้าที่ของมือใช่ไหมคะ เหมือนเมื่อกี้ที่เราร้องเพลงแล้วทำท่า
ค่ะ
อันนี้ก็มือเหมือนกันใช่ไหมคะทำท่าทางประกอบเนาะต่อไปเป็นหน้าที่ของเท้าใช่ไหมคะคุณแหม่มเท้า มีหน้าที่อะไรคะ
ใช้หน้าที่ในการเดิน
เดินเห็นไหมคะ ต่อมา เท้ามีหน้าที่สำหรับในการวิ่ง เห็นไหมคะ วิ่งใหญ่เลยต่อไปเท้ามีหน้าที่สำหรับ กระโดดใช่ไหมคะคุณแหม่มเห็นไหมคะเท้ามือและเท้าของเราเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ ต่อไป เป็นการดูแลรักษามือของเรานะคะ มือและเท้าของเรา คืออะไรคะคุณแม่
เขาต้องเป็นไงคะให้เราตัดเล็บรักษา
ความสะอาดมันตัดเล็บให้สั้นเพื่อรักษาความสะอาดของเล็บมือและเล็บเท้าใช่ไหมคะ
ความสะอาดนะคะ ใช่ค่ะ
ให้มันสะอาดถ้าไม่สะอาดเนี่ยเล็บของเราจะสกปรกแล้วก็จะมีเชื้อโรคเข้าไปอยู่ในเล็บนะคะทำให้มือและเท้าของเราเนี่ยไม่สะอาด
ใช่ค่ะ
ต่อไป ก็จะเป็นการดูแลรักษามือเหมือนกันก็คือหมั่น
ล้างมือ
ล้างทำความสะอาดมือแล้วก็ล้างก่อนรับประทานอาหาร
ใช่ค่ะ
แล้วก็หลังรับประทานอาหารใช่ไหมคะเหมือนที่เด็กๆอยู่ที่ศูนย์ของเราเนี่ยก่อนที่เด็กๆจะไปรับประทานอาหารเนี่ยเด็กๆก็ต้องล้างมือก่อนทุกครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เด็กๆจำกันได้ไหมคะเพราะเรามาเรียนแค่2 อาทิตย์เองใช่ไหมคะคุณแหม่ม่
ใช
เห็นไหมคะถ้าเรา หมั่นรักษาดูแล มือและเท้าของเราเนี่ยเด็กๆก็ จะปลอดภัยจากโรคต่างๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็โรคโควิดก็กำลังระบาด เราก็หมั่นล้างมือของเราบ่อยๆด้วยน้ำสบู่หรือไม่ก็แอลกอฮอล์เจลนะคะ ตอนวันนี้ครูทัศน์นะคะ มีใบงานมาให้เด็กๆทำก่อนที่เราจะทำใบงานเราจะสอนวิธีการจับ สีที่ถูกวิธีกันนะคะ คุณแม่ เราหยิบสีมาหนึ่งแท่งนะคะคุณจระเข้อ้าปาก
จระเข้อ้าปาก
คุณจระเข้งับสี
จระเข้งับสี
จับแน่นๆนะคะอีกครั้งนะคะเด็กๆคุณจระเข้อ้าปาก
จระเข้อ้าปาก
คุณจระเข้งับสี
คุณจระเข้งับสี
จับแน่นๆแบบนี้แล้วเด็กๆก็บดมือขึ้นลงไปมาแล้วไม่ให้ออกนอกเส้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ใบงานสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียน วงกลมภาพที่ใช้ ในการเดิน คุณแม่รู้ไหมคะ
รู้ค่ะ
เด็กๆรู้ไหมคะ สามารถทำกับผู้ปกครองได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูทัศน์มาเฉลยนะคะใบงานที่เสร็จแล้ว อันนี้คือใบงานที่เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆคิดเหมือนครูทัศน์กับครูแหม่มหรือเปล่า
อ่า
ว่า อะไรที่ใช้ในการเดิน คือเท้าขอ้งเรานั่นเองนะคะเราก็วงกลมที่รูปเท้าของเราแล้วก็
เทาค่ะ
ระบายสีให้สวยงาม ใบงานเนี่ยผู้ปกครองและเด็กๆสามารถทำร่วมกันได้นะคะครูแหม่ม เพื่อเป็นการ ให้เด็กกับผู้ปกครองเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ ได้ทำงานร่วมกันได้พูดคุยกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ สำหรับวันนี้อุ๊ยเรามีอะไรคะครูแหม่ม3โค้ดลับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จำกันได้ไหมคะเด็กๆคุณครูเนี่ยบอกเด็กๆทุกครั้งเลยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับ3โค้ดลับนี้เพื่อป้องกันโรคต่างๆใช่ไหมคะครูแหม่ม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผู้ปกครองและเด็กๆทำพร้อมคุณครูเลยนะคะ1 2 3
อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกันหมั่นล้างมือ
อีกครั้งนะคะเด็กๆ
อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกันหมั่นล้างมือ
เด็กๆและผู้ปกครองทำกันได้ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูทัศน์กับครูแหม่ม ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย